สวัสดีค่ะ หนูต้องกินอะไรคะ นี่คือหนึ่งในคำถามแรก ๆ ที่ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและผู้ดูแลมักถามด้วยความกังวลใจ ท่ามกลางข้อมูลมากมายที่อาจทำให้สับสน แต่ข่าวดีก็คือ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนขึ้นว่า อาหารคือหนึ่งในพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดของเราในการต่อสู้ครั้งนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวทางโภชนาการที่ไม่ได้มุ่งเน้นแค่การให้พลังงาน แต่คือการส่งเสบียงให้กับกองทัพภูมิคุ้มกัน เพื่อสร้างร่างกายให้เป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรต่อมะเร็งกันค่ะ พื้นฐานที่สำคัญคืออาหารต้านการอักเสบ ก่อนจะไปถึงอาหารเสริมพิเศษใด ๆ รากฐานที่สำคัญที่สุดคือรูปแบบการกินโดยรวมค่ะ นักวิทยาศาสตร์พบว่าเซลล์มะเร็งเจริญเติบโตได้ดีในสภาวะที่ร่างกายมีการอักเสบเรื้อรัง ดังนั้น เป้าหมายหลักของโภชนาการคือการดับไฟการอักเสบนี้ค่ะ อาหารที่ควรกินให้หลากหลาย คือผักและผลไม้หลากสี เพื่อให้ได้สารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ธัญพืชไม่ขัดสี เช่นข้าวกล้องที่มีใยอาหารสูง โปรตีนคุณภาพดี เช่นปลา ไก่ ไข่ และพืชตระกูลถั่วค่ะ และไขมันดีจากอะโวคาโด ถั่วต่างๆ และน้ำมันมะกอกค่ะ อาหารที่ควรเลี่ยงหรือลด คือเนื้อแดงและเนื้อสัตว์แปรรูป น้ำตาลและแป้งขัดสี ซึ่งเป็นเหมือนเชื้อเพลิงของการอักเสบ และไขมันทรานส์ที่พบในเบเกอรี่และของทอดต่างๆ ค่ะ เบต้ากลูแคน ผู้ฝึกสอนภูมิคุ้มกันจากธรรมชาติ เมื่อเราสร้างพื้นฐานที่ดีแล้ว เราก็สามารถใช้โภชนาการเชิงรุก เพื่อสนับสนุนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้ค่ะ ในมุมมองของการแพทย์เชิงบูรณาการ การใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เข้ามาสนับสนุนร่างกาย คือกลยุทธ์ที่น่าสนใจ เบต้ากลูแคนเป็นหนึ่งในสารที่โดดเด่นที่สุด แล้วเบต้ากลูแคนเข้ามาช่วยภูมิคุ้มกันได้อย่างไร อย่างแรกคือการปลุกทหารยามด่านหน้า เบต้ากลูแคน โดยเฉพาะจากยีสต์ดำอัลเรโอบาซิเดียม ทำหน้าที่เป็นกุญแจเข้าไปจับกับตัวรับ หรือว่า receptor บนผิวของเซลล์ภูมิคุ้มกันด่านหน้า การจับกันนี้เป็นการเปิดสวิตช์ปลุกให้เซลล์เหล่านี้ตื่นตัวและพร้อมรบ ต่อมาคือการเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตี เมื่อเซลล์ภูมิคุ้มกันตื่นตัว มันจะเพิ่มความสามารถในการกินเซลล์มะเร็ง และชี้เป้าให้หน่วยรบพิเศษอย่าง T-cells เข้าโจมตีได้อย่างแม่นยำขึ้น และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ การทำงานร่วมกับการรักษาแผนปัจจุบัน มีแนวคิดการวิจัยที่น่าสนใจว่า การใช้เบต้ากลูแคนเปรียบเสมือนการเหยียบคันเร่ง เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ควบคู่ไปกับการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัด ที่ทำหน้าที่ปลดเบรก ซึ่งอาจช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรักษามะเร็งได้ดียิ่งขึ้น แต่ข้อที่ต้องย้ำและสำคัญที่สุดเลยก็คือ โภชนาการและสารเสริมอาหารต่างๆ รวมถึงเบต้ากลูแคนทำหน้าที่เป็นการดูแลเสริม เพื่อสนับสนุนร่างกายและเพิ่มคุณภาพชีวิต ไม่สามารถใช้ทดแทนการรักษามาตรฐานที่แพทย์สั่งได้ และควรปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลก่อนเสมอทุกครั้งนะคะ การต่อสู้กับมะเร็งเต้านม คือการเดินทางที่ต้องใช้ทุกเครื่องมือที่เรามี การเลือกกินอาหารที่ดี เปรียบเสมือนการเติมเสบียง ให้กับกองทัพภูมิคุ้มกันของเราทุกวันทำให้ร่างกายของเรากลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้ครั้งนี้ค่ะ